เสียง intro ช่อง Luxury Auto ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Auto ช่องที่รวบรวมเรื่องราวของยนตรกรรมสุดหรู สมรรถนะระดับสูงและไอคอนในตำนานของโลกยานยนต์และในวันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนานรถ SUV ขนาดจิ๋วที่หลายคนรอคอย Mitsubishi Mini Pajero สองพันยี่สิบห้า รถที่ไม่ใช่แค่สานต่อชื่อเสียงของ Pajero แต่ยังเปิดนิยามใหม่ให้กับคำว่า เล็กพริกขี้หนู อย่างแท้จริง หากย้อนเวลากลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ Mitsubishi เปิดตัว Pajero Mini รุ่นแรกออกมาในประเทศญี่ปุ่นมันคือรถคันเล็กในกลุ่ม kei car ที่ใช้โครงสร้างของมินิก้าแต่ตกแต่งในสไตล์ออฟโรดคล้ายกับ Pajero รุ่นใหญ่ตัวรถได้รับความนิยมในระดับเขาจากทั้งวัยรุ่นคนเมืองและนักสะสมเพราะมันให้ภาพลักษณ์เหมือนรถลุยที่ขับในเมืองได้สบายๆดูน่ารักแต่แฝงด้วยความดุดันซึ่งต่อมาก็มี Pajero Junior ตามมาในขนาดที่ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยสำหรับตลาดต่างประเทศ แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนผ่านเทรนด์รถยนต์เปลี่ยนไปการพัฒนาระบบความปลอดภัยและมาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดมากขึ้นทำให้รถกลุ่ม kei car แบบ SUV ค่อยๆ หายไปจากตลาดกระทั่งมิตซูบิชิหยุดผลิต Mini Pajero ไปในปี สองพันสิบสอง ทำให้แฟนๆ ต่างพากันเสียดายและเรียกร้องให้มันกลับมาอีกครั้ง ปี สองพันยี่สิบห้า คำเรียกร้องเหล่านั้นได้กลายเป็นจริงมิตซูบิชิประกาศการกลับมาของ Mini Pajero ภายใต้แนวคิด Urban Off-Road Spirit รถ SUV ขนาดเล็กที่เกิดมาเพื่อใช้งานในเมืองแต่ยังคงความสามารถในการลุยแบบไม่ธรรมดา และที่สำคัญคือการผสมผสานเอกลักษณ์ของ Pajero ดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดได้อย่างลงตัว ตัวถังของ Mini Pajero ใหม่มีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองโดยมีความยาว สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมระยะฐานล้อที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่ทำให้เข้าได้กับทุกซอยแคบของเมือง แต่ยังคงให้พื้นที่ภายในกว้างเกินคาด เส้นสายภายนอกออกแบบให้มีความเหลี่ยมและทรงกล่องคล้ายกับรุ่นดั้งเดิม แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Daytime Running Light แบบ Signature Shape รวมถึงกระจังหน้า Dynamic Shield ที่ถูกตีความใหม่ให้ดูแข็งแกร่งในสไตล์ Retro Modern กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีองศาการไต่เนินดีขึ้น เพิ่มมุมปะทะหน้าและหลังช่วยให้การลุยเนินหรือหลุมหลังกำแพงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป โป่งล้อทั้งสี่ข้างถูกขยายออกมาอย่างชัดเจน ทำให้รถดูแข็งแรงและสมดุลขึ้นมาก ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลาย หก ก้านพร้อมยางแบบ all terrain ขนาดเศษ สองร้อยห้าส่วนหกสิบ อาร์ สิบหก ให้ความมั่นใจบนทุกพื้นผิวถนน ด้านท้ายรถยังคงสไตล์ปาเจโร่คลาสสิกอย่างชัดเจนด้วยยางอะไหล่แขวนหลังแบบ full size ที่ใครหลายคนหลงรักไฟท้ายทรงแนวตั้งดีไซน์เรียบแต่หรู ฝาท้ายเปิดแบบ swing door เหมือนรุ่นเก่าให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและสะดวกต่อการขนของไปแคมปิ้ง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือการออกแบบที่เน้น ฟังก์ชัน และ feeling ไปพร้อมกันแผงแดชบอร์ดดีไซน์เหลี่ยมแบบสมัยใหม่ ใช้วัสดุ soft touch ผสมเมทัลลิกสีเงินและแถบสีดำด้าน บ่งบอกถึงความทนทานและความเรียบหรู จอกลางอินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาด เก้า นิ้วรองรับระบบสัมผัสเต็มรูปแบบพร้อมระบบนำทางแบบออฟไลน์ที่สามารถบอกเส้นทางออฟโรดได้ในพื้นที่ไม่มีสัญญาณ มือจับบริเวณคอนโซลและแผงประตูทำจากอลูมิเนียมแท้ เหมือนรถ SUV ยุค แปดสิบ เอส เพิ่มความรู้สึกแน่นหนาให้กับผู้โดยสาร เบาะคู่หน้าเป็นแบบ bucket seat ที่โอบกระชับพิเศษหุ้มด้วยวัสดุกึ่งหนังแท้ผสมหนังกลับเทียม ตัดเย็บด้วยด้ายสีทองแดงพนักพิงหลังติดตราปาเจโร่ปักลายนูนด้วยไม้สีเข้มเบาะหลังพับได้แบบแยก หกสิบต่อสี่สิบ รองรับการใช้งานได้หลากหลายตั้งแต่ผู้โดยสาร สี่ คนไปจนถึงบรรทุกอุปกรณ์แคมปิ้งหรือจักรยานพับ เครื่องยนต์ที่วางอยู่ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องเบนซินเทอร์โบ สาม สูบขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตร รหัส สาม เอ เทอร์โบให้กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการจูนให้มี Step Logic ทำให้การเร่งแซงมีความรู้สึกต่อเนื่องและมั่นใจมากยิ่งขึ้น พร้อม paddle shift หลังพวงมาลัยสำหรับการควบคุมที่แม่นยำ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ คือไฮไลท์ที่ทำให้ Mini Pajero แตกต่างจากรถเล็กคันอื่น โดยสามารถเลือกโหมดขับเคลื่อน สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี และ สี่ แอล แอล ซี ได้อย่างอิสระผ่านปุ่มหมุนที่คอนโซลกลางพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบช่วยลงทางชัน Hill Descent Control ให้ความมั่นใจในการลุยทางวิบาก Mini Pajero ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ สี่ แบบได้แก่ Urban Gravel Snow และ Mud ที่สามารถปรับได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ซึ่งจะปรับจังหวะการส่งกำลังระบบควบคุมการทรงตัวและแรงเบรกของแต่ละล้อให้เหมาะสมที่สุด ระบบความปลอดภัยใน Mini Pajero ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นล้ำหน้าไม่แพ้รถหรูมาพร้อมชุด เอ ดี เอ เอส รุ่นล่าสุดของ Mitsubishi ได้แก่ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ ระบบเตือนคนข้ามถนนในที่มืด ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน โครงสร้างตัวถังแบบไรซ์ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของ Mitsubishi ถูกปรับปรุงใหม่ให้ทนต่อแรงบิดและแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น พื้นรถถูกซีลแน่นพิเศษเพื่อป้องกันน้ำเข้าเวลาลุยน้ำลึก และยังมีช่องระบายแรงดันอากาศในห้องโดยสารเพื่อลดเสียงรบกวนขณะวิ่งเร็ว สำหรับราคาคาดการณ์ในประเทศไทย Mini Pajero สองพันยี่สิบห้า จะเปิดราคาประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ และประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมแพ็กเกจเสริม Off-Road Touring Pack ซึ่งเพิ่มแร็คหลังคา ไฟตัดหมอกเสริม แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและชุดยกช่วงล่างอีก หนึ่ง นิ้ว Mitsubishi วางเป้าให้ Mini Pajero เป็นมากกว่ารถยนต์เล็กแต่มันคือไลฟ์สไตล์ไอคอนสำหรับคนเมืองที่ไม่อยากใช้ชีวิตแบบจำเจ รถที่พร้อมลุยพร้อมลุยทุกสภาพถนนพร้อมพาคุณออกจากเมืองเมื่อใจเรียกร้องอิสรภาพ นี่คือการกลับมาของตำนานในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ใช่แค่เพียงเพื่อระลึกถึงอดีต แต่คือการนำอดีตมาตีความใหม่ในแบบที่ทันสมัย พร้อมตอบโจทย์อนาคตขององค์การขับขี่ทุกเส้นทาง นี่คือ Luxury Auto ที่ที่รถไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับอีกหนึ่งตำนานบนถนนที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ